อ่ะก็มาถึงเรื่องของสกู๊ปพิเศษกันบ้างนะครับนำมาฝากในทุกสัปดาห์เปิดตัวแฟนของสินทวีชัย
ค่ะ
ครับ
ทีวี
โชว์ฟอร์มได้ดีมากเป็นแมวเก้าชีวิตนะครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกสองนัดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อืม
ได้รับการโจทย์ขานมากว่าเป็นคนหนึ่งที่ยอดเยี่ยม
ครับ
นะครับ
อ่ะแฟนคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนที่เป็นภรรยาหรือแต่งงานกันนะครับเป็นเป็นแฟน
เป็นแฟนกีฬา
ครับ
พันธุ์แท้ของเขาอ่าติดตามสินทวีชัยมาตั้งแต่
แฟนคลับ
มีชื่อเสียงในชลบุรีแหละแล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆแล้วก็มีการทำเสื้อ
ค่ะ
ในเวอร์ชั่นของสินทวีชัยด้วย
เก๋มาก
อืม
ๆ
อ่าติดตามเรื่องราวของเขาได้นะครับ
สำหรับผมแล้วผมว่ามันให้เรื่องความพยายามมากๆนะผมไม่ได้ทำแข่งกับใครยิ่งใครมีมากกว่าผมผมยิ่งดีใจ เออคือจริงๆก่อนหน้านั้นคือผมชื่นชอบพี่ตี๋สินทวีชัยมาตั้งนานแล้วล่ะตั้งแต่ชื่อเดิมที่เป็นโกศินทร์ ตั้งแต่ตอนที่ติดทีมชาติ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความชื่นชอบเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยเป็นเล่นฟุตบอลในตำแหน่งผู้รักษาประตูเหมือนกัน นะครับก็เลยชื่นชอบที่จะมองเขาเป็นไอดอลมองเขาในแง่ของการเล่นฟุตบอลก็ดีทั้งในและนอกสนามตั้งแต่นั้นมาก็ชื่นชอบแต่ว่าในเรื่องการสะสมเสื้อเนี่ยมันเพิ่งเพิ่งมาเริ่มสะสมสะสมนี่ประมาณปีกับเจ็ดเดือนนะครับเมื่อไม่นานไม่นานนี้เองเพราะว่าเราเราเริ่มทำงานเองแล้วเรามีกำลังที่จะสะสมเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยเสื้อก็มีทั้งหมดหกสิบแปดตัว นะครับหกสิบแปดตัวเนี่ยก็จะมีทีมชาติอยู่ประมาณเจ็ดตัว นะครับอีกหกสิบเอ็ดตัวเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นเสื้อชลบุรี เอฟ ซี นะครับที่พี่ตี๋ใส่แข่งนะครับแล้วก็เป็นเสื้อ ดี ไอ วาย นะครับแล้วก็เป็นเสื้อซ้อมของชลบุรี เอ่อต้องบอกก่อนว่าถ้าถ้าเป็นเสื้อที่ที่เป็นแบบสำเร็จรูปมาเลยเนี่ยก็จะเป็นรุ่นของ เอฟ บี ที แต่ก่อนชลบุรีเนี่ยจะใช้รุ่นของ เอฟ บี ที เอฟ บี ที เนี่ยก็จะเป็นเสื้อที่แบบ full option มาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนเรื่องการ ดี ไอ วาย เนี่ย จะต้องไปซื้อเสื้อ Nike มาก่อน นะครับโดยการสั่งจากเว็บเว็บจากนอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นเยอรมันกับโปแลนด์นะครับที่สั่งมาซึ่งเสื้อเปล่า Nike ที่เป็นล็อตช่วง สองสาม ปีหลังเนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึง นะครับอันนั้นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะต้องนำเสื้อเข้ามาก่อนมา ดี ไอ วาย นะครับจุดที่มันยากที่สุดน่าจะเป็นอาร์มฉลามมากกว่าเพราะว่าอาร์มฉลามเนี่ยมันจะเป็นอาร์มที่ไม่มีขายโดยทั่วไปนะครับสิ่งที่ผม ดี ไอ วาย คือผมจะต้องซื้อเสื้อทีมเยือนมาลอกอาร์มฉลามเนี่ยออกเพื่อมา ดี ไอ วาย เสื้อพี่ตี๋เพราะมันจะเป็นสเปคเออฉลามสามมิตินะครับแต่ถ้าอะไรอื่นๆอาจจะพอหาได้เพราะว่าอย่างฟอนต์ตัวเบอร์หรือว่าชื่อก็จะเป็นของ ที พี แอล อยู่แล้วนะครับได้อะไรมาทุกอย่างเราก็จะรีดลงเสื้อมันก็จะเสร็จสมบูรณ์ full option ล่าสุดเนี่ยผมจะชอบเสื้อตัวสีขาวที่เป็น เอ เอฟ ซี เมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับ จุดยากของมันก็คือเสื้อตัวนี้เป็น ดี ไอ วาย นานที่สุดนะครับคือ เก้า เดือน เนื่องจากว่าสเปคที่เป็นตัวช้างของ เอ เอฟ ซี ที่เป็นช้างสามสีครับมันหายากมากๆเลยนะครับมันไม่มีในท้องตลาดแล้วด้วยนะครับผมเลยตัดสินใจเลือกทำเป็นสเปคที่เป็น ดี ไอ วาย แบบที่พี่ตีใส่เยือนนะครับไม่มีช้างนะครับแต่จะแต่ว่าฟอนต์เบอร์เนี่ยก็คือจะเหมือนปกติแต่ว่าจุดพิเศษมันน่าจะเป็นอาร์มแท้มากกว่า อาร์ม เอ เอฟ ซี ที่เป็นอาร์มแท้เนี่ยผมจึงจึงให้ความสำคัญกับตัวนี้ค่อนข้างเยอะต้องถามก่อนว่าคือคือไม่จำเป็นต้องต้องชอบพี่บอลอย่างเดียวก็ได้นะครับคือถ้าใครรักหรือว่าคิดอยากจะชอบหรืออยากจะทำอะไรเนี่ยผมผมมองว่าให้ทำเลยทำก็ทำให้สุดทำให้เต็มที่นะครับแต่สุดท้ายคืออยากให้มองว่าสิ่งที่เรารักเนี่ยมันจะอยู่กับเราตลอดไปทำให้เต็มที่ครับคือสิ่งนั้นนะมันจะบ่งบอกถึงตัวคุณ
อืม เป็นไง
สุดยอดอะ
นะครับ
ก็เป็นประเด็นจริงๆมันเป็นเรื่องเล็กสำหรับคนบางคน
เออ ใช่
ค่ะ
ที่บอกเอ๊ะทำไมต้องต้องต้องบ้าขนาดนี้ต้องเก็บของขนาดนี้แต่ว่ามันกลายเป็นเรื่องใหญ่พอเราไปเปิดปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าความพยายามเขามันยิ่งใหญ่มากนะ
ฮะ ถูก
ถึงกับต้องไปลอกลอกเสื้ออาร์ม
มันเป็นเรื่องคุณค่าทางจิตใจ
ถูกต้อง
เลยนะ
นะครับ ผมไปเปรียบเทียบสิ่งเหล่านี้กับพวกที่เล่นพระ
ค่ะ
ทำไมเขาส่องพระเขาส่องอะไรกันนักกันหนา
อ่า ทั้งวันเลย
ทำไมถึงรู้ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นนี้รุ่นนี้ของปลอมของทำก๊อปทำเหมือนหรือ
ครับ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องเป็นแบบนี้นะฮะ เหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ชื่นชมนะ ชื่นชม จริงๆเชื่อว่ายังมีแฟนฟุตบอลหรือว่าแฟนกีฬาคนอื่นเก็บสะสมอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาเหล่านี้
ครับ
ค่ะ
ผมว่าเขียนเข้ามาในรายการได้นะ
อ่า
บอกผมเก็บสิ่งเหล่านี้ แล้วถ้าเราเห็นว่าน่าสนใจ เดี๋ยวทีมงานจะไปเก็บมาฝากกัน เรื่องพวกนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าเผยแพร่
ครับ อืม inbox เข้ามาใน Facebook
นะครับ ใช่
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
อืม